สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับอยู่กับช่อง Rocky Indy สายจวดนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา ชมการกินหมูฮะระยะทางแค่ไม่ถึง10 เมตรเลยครับ <laughs> โอ้ ใกล้เกินใกล้เกิน โอ้ เถ้าแก่หนึ่งนี่นึกว่า ไปทำงานอยู่ที่ไหนครับ ที่ไหนได้อยู่กลางป่ากลางเขานี่ แล้วก็ แบบใกล้มากครับที่เทกับที่ขุดนะ ระยะจุดเทนี่ โดยรวมแล้วนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ60 เมตรครับ 50-60 เมตรนะ โอ้แจ๋วเลยครับนี่ ดู โอ้สุดยอดพี่น้อง แค่นี้นะครับนี่ขุดจากตรงนี้ไปเทตรงนี้ครับ <laughs> ห่างจาก ตัวแมคโครประมาณ3ช่วงรถครับ3ช่วงรถ6ล้อนะครับ ก็ถึงที่เทเลย โอ้นี่ถ้าได้เที่ยว 40-50 บาทนี่สบายเลยครับวันหนึ่งนี่ได้ 40-50 เที่ยวสบายเลยอย่างนี้ เพราะว่างานทอยอย่างนี้ผมเคยเจอมาแล้วครับ ตอนที่วิ่งอยู่กับ ทีมงานโทรหนึ่งเรานะ ไปวิ่งที่ ตะลุมพุกครับ วิ่งกับเสียตินตอนนั้นจานออสตักนะนี่ครับดูดิวิ่งเป็นวงกลมครับนี่หมุนอยู่อย่างเงี้ย แต่ตอนที่ไปวิ่ง อยู่กับจานออสนี่ ใส่หนีเลยก็ได้ได้พอไงนี่ใส่ไปในหนีเลยก็ได้ครับ ทีนี้กระป๋องหยอดตัวได้ใช้งานแล้วตั้งแต่กลับมาจากบ้านกรวด นะได้ใช้งานกระป๋องหยอดตัวแล้วทีนี้ แจ๋วเลยครับ โอ้นึกว่ามีบ้านหลังเดียวไม่ใช่นะครับตรงนี้นู่นครับ ประมาณ 5-6 หลังครับเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอยู่แถวนี้ เสียหนึ่งนี่มาแอบกินหมูอยู่คนเดียวโอ้ยตายแล้ว เมื่อวานนี้ผม ไปกับSK 120นะครับ โกเบนะ ไปกินงานเที่ยวครับไปวิ่งงานเที่ยวกันก็เที่ยวหนึ่งก็อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ เมื่อวานได้24เที่ยวครับ ได้24เที่ยว นี่ดูแอดน้อยหมุนมาแล้วครับ หมุน <laughs> หมุนกันอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายเลย เนื่องจากว่ามีรถแค่สองคันเอง ถ้ามีสักสามสี่คันนี่ก็จอดให้เข้าทีละสองคันเนาะ จอดให้เข้าทีละสองคัน แล้วก็จะมีเวลาถ่ายคลิปหน่อย แต่นี่ไม่มีเลยครับ เอากันแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายกันบนรถนี่แหละ ได้มีคลิปต่อเนื่องนะครับ โอ้ ทั้งวันก็ไม่หมดหรอกครับ น้ำมันอย่างนี้ <laughs> ผมวิ่งถึงเที่ยงนี่น้ำมันผมยังไม่ลดเลยนะเนี่ย ผมว่าเนี่ย มันแทบจะไม่ได้กระดิกตัวไปไหนเลยนะครับ อยู่แค่นี้ครับ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวา เมื่อวานนี้ก็วิ่งกันอยู่สองคันมั้งฝั่งนี้ครับ มีเฉพาะรถของเสี่ยหนึ่งทั้งสองคันเลยนะครับ วิ่งเมื่อวาน วันนี้ก็แอดน้อยนะครับ เป็นคนขึ้นนะครับคันนี้ แจ๋วเลย แจ๋วเลยพี่น้อง โอ้ นี่ดู ซื้อกระจกมาเพิ่มครับ แหม เริ่มแต่งแล้ว เริ่มแต่งแล้ว เจ้านโมเริ่มแต่งแล้วครับ นี่ ซื้อนาซ่ามาใส่ครับ แล้วก็ใส่ไฟด้วย ใส่ไฟหรี่บนหลังคาครับ แต่ยังไม่ได้ต่อมั้งนั่น ยังไม่ได้ต่อ เพราะว่าสายไฟยังย้อยๆ อยู่ หรือว่าต่อแค่เป็นไฟหรี่ไม่รู้นะ มันเพราะว่าปกติตัวนี้มันจะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะกระพริบแป๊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 บ แต่ที่แน่ๆ คือมีกระจกนาซ่า ฝั่งนู้นสี่บานครับ ฝั่งนี้อีก สอง สี่ สอง สี่ หก หกบานครับ โอ้ ซื้อมา 10 บานเลย นาซ่า 10 บาน เริ่มรอแล้ว เริ่มรอแล้วนะ เพราะว่าตอนซื้อมาจากเสี่ยหนึ่งนี่จะมีแค่กระจกบานใหญ่ครับ บานใหญ่ บานใหญ่ข้างละตัว แล้วก็กระจกโค้งตัวหนึ่ง แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ใส่อันนี้เข้าไป แต่ว่า ขากระจกบานพับคันนี้นี่มันเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า จะไม่เหมือนอินดี้นะ อินดี้เป็นแบบขาธรรมดา นะครับ ทรงขากระจกมันก็เลยไม่เหมือนกันครับ ของอินดี้นี่มันจะเป็นทรงจอจานทั้งสองข้างเลย แต่คันนี้จะเป็นขาโค้งโค้งงองอยังไงไม่รู้ จอดไม่ตรงไม่เป็นไรครับ เพราะมันใกล้เหลือเกิน เพราะว่าไม่ได้ตั้งลำรอ ทำคลิปอยู่ <laughs> นี่ครับ ถอยเท ถอยเทกันอยู่อย่างเงี้ยครับ โอ้ หาอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะพี่น้องนะ นี่เจ้าของที่เอาตั๋วมาหยอดกระป๋องให้ครับ ได้ใช้งานสักทีกระป๋อง ตั้งแต่กลับมาอยู่ที่บ้านที่อุบล เพราะว่าที่บ้านกรวดนี่จะให้หยอดกระป๋องนะครับ จะไม่รับกับมือ เถ้าแก่กินจะไม่ให้รับกับมือนะครับ เอ๊ะ ทำไม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ขออนุญาตมารับงานกินหมูก่อนนะ <laughs> จะได้หมูกระทะหรือหมูหันก็ยังไม่รู้ครับ ถ้าได้หมูกระทะก็คือน้อย แต่ถ้าได้หมูหันนี่ก็ได้เที่ยวเยอะนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เผื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆนะครับ ลงให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ